สวัสดีครับ มาว่า Phuket card อีกแล้ว อย่าลืมไปกดไลค์เพจกันด้วยนะครับ นอกจากข่าวสาร Magic แล้วเรายังมีการ์ตูนสนุกๆให้อ่านด้วยนะ
สวัสดีครับ มิตรรักชาว Magic the Gathering ทุกคนทุกคนสบายดีหรือเปล่าครับ ส่วนทางผมหวัดรับประทานครับหวัดใหญ่ด้วย ลงไปกองอาทิตย์หนึ่งเลยอะตอนที่มีอีเวนต์ก็สภาพนอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาจดคะแนน แล้วก็หลับต่อ เพื่อนปลุกตื่นมาจดคะแนนหลับต่อ เพิ่งมาหายเอาประมาณเมื่อวานซืนนี่เองว่าเนี่ยเสียงมันน่าจะพอทำคลิปได้แล้ว ก็เลยมาทำคลิปโชคดีมากนะครับที่มันมาถูกจังหวะการ spoil ของ Foundation พอดี เราก็เลยนำชุด Foundation เนี่ยมาให้เพื่อนๆทำความรู้จักว่าชุดนี้มันคืออะไร บอกตรงนะชุด Foundation น่ะมันไม่ได้อยู่ในสายพานการผลิตของไอ้ปีนี้มันตั้งแต่แรกนะคุณ คือใครก็ได้ไปดูไอ้สายพานการผลิตของปีที่แล้วอ่ะมันจะหยุดอยู่ที่ดัสมอนแค่นั้นเองไม่มี Foundation Foundation มาจากไหน ผมไม่รู้ว่าเขาทำมาก่อนแล้วเขากักไว้เซอร์ไพรส์หรือว่าเขาเพิ่งคิดทำนะแบบจะปิดยอดตั้งทีตั้งปีเนี่ยเร่งทำยอดซะหน่อยได้ไหมโอ้โหแหมพี่เอามาแบบปาดหน้าเค้กก่อนสิ้นปีเนี่ยมี pre-release อีกรอบอ่ะก็คือเรา pre-release ตั้งแต่บุมบาโลนัทมอนแล้วก็ Foundation เนี่ยห่างกันประมาณแค่เดือนครึ่งเดือนครึ่งเดือนครึ่งอ่ะโอ้โหโคตรจะเร็วคือ deck ยังไม่ทันเสร็จเลยมาของใหม่มาแล้วโอเคเราจะเข้าสู่เนื้อหาว่า 5 เหตุผลที่ทำไมคุณต้องเปิด Foundation หรือ 5 เหตุผลที่ทำไมคุณต้องหันมาดูชุดนี้เพราะว่าชุดนี้เท่าที่ผมดูนะไม่ใช่ชุด reprint ธรรมดาถึงมันจะบอกว่าอัตราส่วนการ์ด reprint กับการ์ดใหม่มันจะอยู่ที่ประมาณ 40-60 แต่ว่าการ์ดใหม่ที่ดีๆมีเยอะกว่าที่คุณคิดหนึ่งนี่เลย High Fae Trickster นี่ก็เป็นเลไลฟ้าแบบตีได้นะครับก็คือเป็นเลไลฟ้าที่เป็น creature ด้วยแล้วเทียมกันคือตัวมันแฟตด้วยคุณโอ้โหเป็นตัวที่สามารถทำให้สีฟ้าเล่นแต่ turn เพื่อนได้เลยครับก็คือ turn ตัวเองลง land ผ่านตัวลง land ผ่านแล้วก็ใช้แต่ turn เพื่อนนะครับซึ่งตัวนี้เป็น cost ที่ไม่ได้ไล่ยากเลยนะก็คือ cost 4แล้วก็เดี๋ยวนี้สีฟ้ามี spell ที่มันไล่แฟตเยอะแยะมากมาย ตัวต่อมา Koma World Eater เป็นโคม่าร่าง2นะครับ Can be Counter Trample แล้วก็หวาด4โอ้โห แล้วก็เมื่อโคม่าทำ damage ใส่ผู้เล่น มันจะเสกลูก Koma Coin ขึ้นมา4ตัวต่อการหนึ่งทำ damage โอ้โหไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมเนี่ยคือโคม่าตัวที่แล้วอ่ะมันจะได้เปรียบตอนที่เราเล่นกันหลายๆคนใช่ไหมเพราะว่ามันจะเกิดอาทิตย์ละตัวแต่อันเนี้ยคือตีเข้าทีเดียวได้4ตัวเลยนะคุณโอ้โหถ้ามีอะไรกัน Doubling Season ไหมDoubling Season ก็ reprint ในชุดนี้นะครับหรือว่าจะเป็นนี่เลย Valkyrie Call Valkyrie Call นี่ตัวที่ไม่ใช่ Angel ของเราจะได้สิทธิ์ Undying ครั้งหนึ่งนะครับขึ้นมาก็จะเป็น Angel แล้วก็จะไม่ได้ Undying แล้วแต่ก็เป็น Enchantment นะครับก็ตายยากเหมือนกันมันจะมีตัวคล้ายๆอันหนึ่งชื่อ Blood Moss อะไรสักอย่างนี่แหละในชุด Ikoria แต่ว่าไอเนี้ยก็เป็น Enchantment ทำลายยากกว่า Blood Moss แต่ก็มาด้วยค่าไล่เยอะกว่านิดนึงต่อมา Electro Duplicate อันนี้ก็คือ Twin Flame แบบ flashback ได้ครับ ซึ่งชุดเนี้ยขนมาแบบเต็มคาราเบลนะคุณ คือมันไม่ใช่ชุดที่จะให้น้องๆมาฝึกเล่นแบบ creature นี้มี 2-2 ตี creature ตัวนี้ 2-2 Flying Block ไม่ใช่นะครับ คือขน ability มาแบบเต็มคาราเบลเลยก็คือ flashback Threshold Landfall Trigger มาหมดเลยครับ คือ ability ที่แบบมันควรจะเป็น ability แค่ประจำชุด มันก็มาอยู่ในชุดนี้นะครับ ก็คือมีแบบเยอะ ปิดท้ายการ์ดใหม่ที่น่าสนใจด้วยเซเว่นครับ Seven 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 Star of Seven Death นะครับ ก็คือไล่7มี7 ability แล้วก็มีพลัง 7 7 โอ้โห ตัวนี้คือขุดได้สบายมากที่สำคัญคือมี ability ward 7 ด้วยนะครับวาดคือได้ต้องเจ็บจ่าย7 life นะคุณ ไม่งั้นเล็งเป้าไม่ได้ ตัวนี้นี่เหมาะสำหรับ deck ขุดมากเลย แม้ขาดอย่างเดียว haste ถ้ามี haste นี่โอ้โห รับรองว่ามันต้องเป็นอาโคมาตัวใหม่ของยุคนี้แน่ๆคุณ ที่สำคัญคือใส่ได้ทุก deck ด้วยนะ แบบนานๆไปก็ไล่ลงมาได้ เออไม่ต้องขุดก็ได้ตัวนี้ ก็เป็นตัวที่เขา spoil มาตั้งแต่ตอนแรกนะว่าจะมีตัวที่มี 7 ความสามารถในตัวเดียว โอ้โห spoil นี้ไม่โม้จริงนะครับ อย่างที่ 2 ที่คุณควรสนใจชุด Foundation ก็คือการ์ด reprint ที่เป็นการ์ดดีๆ กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องหลายใบมากหนึ่งเลยนี่ Llanowar Elves Llanowar Elves นี่อย่าดูถูกนะครับ คือมันสามารถทำให้ turn 2กลายเป็น turn 3ได้ ซึ่งมันต่างกับการทำให้ turn 3กลายเป็น turn 4ได้แบบสุดขั้วเลยนะ ก็คือ Magic อ่ะไม่ได้ปล่อย creature ร่ายหนึ่งที่มีความสามารถให้ mana ได้มานานมากแล้วครับ ผมว่าเป็น 10 ปีแล้วอะก็คือมันจะมีแต่ตัวร่าย2ร่าย2เนี่ยแล้วตัวร่ายหนึ่งนี่คือจะไม่ค่อยมา ถ้าผมจะไม่ผิดนะเป็น 10 ปีแล้วอะที่มันกักตัวค่าร่ายหนึ่งให้1 mana ไว้ได้ ต่อมา Day of Judgment เป็นการ์ดล้างกระดานค่าร่าย4นะครับที่ไม่มีมานานแล้วเหมือนกัน ก็คือใบอื่นอาจจะมีแต่ว่ามีข้อเสีย ไม่ก็ค่าร่าย5ไปเลย แต่เนี้ย Day of Judgment ก็คือกลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้อง Doubling Season นี่ก็ไม่ต้องพูดกันนะครับว่า มันมีดียังไงบ้าง เพราะว่า Doubling Season เนี่ยมาทีไรก็แผงทุกทีเทียบกันคือได้หลาย format ด้วย ไม่ใช่ format standard อย่างเดียว ใครเป็น EDH อยากจะดักเก็บก็เก็บได้แล้วนะครับ Zombify การ์ดขุดอ่ะค่าร่าย4น้อยมากนะคุณ คือไปดูได้เลยใน format อ่ะการ์ดขุดค่าร่าย4นี้ไม่มีนะ ถ้าจะมีก็ต้องมีเงื่อนไข หรือไม่ก็ต้องเป็นค่าร่าย5ไปเลย ถ้าค่าร่าย5ก็จะขุดได้แบบ basic อ่ะก็คือมีทุกชุดแหละ แต่ว่าค่าร่าย4เนี่ยไม่เจอกันมาเป็น 10 ปีแล้วนะ Zombify เนี่ย ผมว่านะ โอ้โห เผลอๆมี 20 ปี Zombify จริง แล้วก็นี่เลย Ball Lightning Ball Lightning นี่ผมไม่เคยเจอมันอยู่ใน Standard เลยนะครับ ผมว่านะ ในรอบหลายสิบปี Ball Lightning กลับมา Standard อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตั้งแต่ผมเข้ามาในชีวิตใน Magic กันนะ ตั้งแต่ Odyssey มั้งเออ ไม่มี Ball Lightning นะคุณ มีเป้าวะจำไม่ได้อะใครจำได้บอกด้วยนะ แต่ว่า มันเคยกลับมาหรือเปล่า Ball Lightning กลับมาใน Core Set เว้ยกลับมาใน Core Set 2010 คือตอนนั้นผมว่ามันอาจจะไม่ได้หวือหวามากขนาดที่ทำให้มี deck ใน Standard ได้แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะเพราะว่า Standard ตอนนี้ deck แดงก็มาแรงเหมือนกันก็ต้องดูว่ามีที่ให้ Ball Lightning จุติอยู่หรือเปล่าแล้วก็ที่สำคัญ Overrun Overrun นี่ก็เป็นการ์ดเผด็จศึกของสีเขียวนะครับที่บวก3บวก3แล้วก็ trample มีตัว1 1 5ตัวก็โอ้15 damage แล้วคุณแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วเปล่าที่สำคัญคือมี trample ด้วยนะ trample นี่คือหัวใจสำคัญของการ์ดเผด็จศึกของสีเขียวเลยเพราะว่าการ์ดเผด็จศึกหลายๆใบอะบวกก็จริงแต่ไม่ติด trample ก็คือไม่ค่อยมีความหมายแต่ว่าอันนี้คือ original คุณ Overrun โอ้โห รับรองว่าสีเขียวนี่รุ่งเรืองเกรียงไกรกันอีกครั้ง เหตุผลข้อที่3 Anime Art โอ้ยทำไมพี่ไม่เอาอันนี้มาชูโรงใน Foundation ตั้งแต่แรกครับไม่งั้นผมกดสั่งไปแล้วก็คือมี Anime Art ด้วยคุณเทียมกันคือไม่ใช่เล่นๆนะดูนี่ art ของลาโนเอลนี่จากเอลกำกลามนะครับมาเป็นเอลโมเอแล้วก็การ์ดใหม่ Heritage of Eternal Dawn เป็น Angel Gal ใช่ไหม ก็คือเป็น Platinum Angel แบบลงมาเซอร์ไพรส์ครับว่าเฮ้ยชนะแน่ชนะแน่ชนะปุ๊บลงไอ้นี่มาเรียบร้อยเลยครับที่สำคัญคือตัวไม่ใช่เล็กๆนะ66นะคุณโอ้โห แล้วก็ Doubling Season นะครับสำหรับคนที่เป็นทาสแมวก็คงไม่รอดนะครับสำหรับอันนี้ก็คือเห็นแล้วอยากเอาหน้าไปมุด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 ให้มันตูดแมวเต็มหน้าไปเลยซึ่งก็จะมี10ใบด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีฟอยล์แบบ texture foil อะไรประมาณนั้นน่ะด้วยโอกาสออกก็น้อยๆนิดหนึ่งสำหรับคนที่จะสะสม Anime Art ก็ได้เวลาแล้วนะครับก็คือเรียกได้ว่าเหมือนการ์ดญี่ปุ่นมากอ่ะคือตอนนี้เรียกได้ว่า Magic ทำ Anime Art ทุกชุดเลยนะผมว่าชุดหน้าคงมีอีกอ่ะเดี๋ยวเรารอติดตามกันดูพูดถึง Anime Art ข้อที่4ชุดนี้มี Jumpstart นะครับซึ่ง Jumpstart เนี่ยจะไม่ได้อยู่ใน format standard นะแต่ว่าจะเป็น format ที่พูดง่ายคือเขาน่าจะทำมาให้เป็น EDH นี่แหละใน Jumpstart อ่ะก็จะมีทีม 46 ทีมแล้วก็มีการ์ด Anime Art ประมาณ 51 art ให้สะสม ซึ่งก็จะมีตามนี้ครับ Anime Art แล้วก็บางตัวก็เป็น Legend ด้วยบางตัวก็เป็นของเก่ามา reprint ใหม่ก็มีเยอะแยะคละกันไปแต่ถ้าใครจะสะสม Anime Art ก็ต้องฝ่าด่านเมื่อกี้10ใบใช่ไหมอันนี้อีก51ใบแต่อันเนี้ยไม่ยากเท่าอันที่แล้วครับอันนี้ก็คือน่าจะมีทุกซองใน Jumpstart แต่ว่าจะมาใช้เล่นใน Standard ไม่ได้นะแต่ Jumpstart เขาก็ทำมาให้เล่น EDH กันอยู่แล้วนะแล้วก็เล่นพวก limit อะไรพวกนี้นี่ก็คืออีกข้อหนึ่งที่คุณจะมองข้าม Foundation ไม่ได้นะครับ Anime Art จงเจริญข้อ 5 ข้อต่อไปมันจะมีการ์ด rare บางใบที่จะถูก nerf เป็น uncom ในชุดนี้แล้วนะครับ <laughs> คิดถึง Shivan Dragon กันไหมทุกคนไม่คิดถึงกันเลยนะครับแต่นี่ Shivan Dragon จะกลับมาในสภาพของ uncom นะครับก็คือเราไม่ต้องมา อกแตกตายเปิดได้ชีวันนากอนในซอง190 บาทอะไรพวกนี้กันนะก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆใบที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอ่ะ6แถมสุดท้ายก็จะมี Special Guest ที่ออกมา2ใบคือ Special Guest อ่ะมันจะออกมาประมาณ10ใบนี่แหละตามชุดทั่วๆไปนะแต่ว่ามันจะ ออกยากนะคือไอชุดดันมอนอ่ะผมเปิดบางบล็อกไม่มีนะ Special Guest อ่ะหลังๆอ่ะการ์ดใบไหนที่ทำเป็น Special Guest อ่ะมันก็เลยจะราคาไม่ตกเท่า The List ไงอันนี้ก็มีออกมา2ใบนะครับ Temporarian Manipulation มันก็คือ Time Warp อีก art หนึ่งนี่เองแล้วก็ Ember Clip 2ใบนี้ก็เป็น2ใบที่รอดนะจ๊ะก็คงมีใบอื่นนี่แหละแต่ว่าเขาก็คงจะเอาไอใบที่มันเป็นหัวหัวออกมาให้พวกเราดูกันก่อนนั่นก็คือการส่งท้ายของปีนี้นะครับคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรโผล่มาแทรกแล้วแหละเพราะว่ามันจะหมดปีอยู่แล้วแต่เดี๋ยวก่อนปีหน้าเราจะมีการ์ด Final Fantasy ที่ออกมา spoil พร้อมๆกับ Foundation เลยที่สำคัญคือเขาบอกว่าไอ้การ์ด Universal Beyond ของชุดปีหน้าสามารถเข้า Standard Format ได้หมดเลยนะอุ้ยแสดงว่าเราจะได้เล่น Final Fantasy ใน Standard เลยนี่ My God นี่ตอนนี้มี5 art นะครับก็ดูกันได้เลยก็ตามนี้5 art ก็จะมีจากภาคต่างๆมากมายสำหรับคนที่รอ Final Fantasy ก็เตรียมตัวแห้งกันได้เลยนะครับโอ้ยผมนี่ไม่รอดแน่นอนแล้วที่สำคัญคือภาพสวยด้วยนะ ภาพนี่คืออนิเมะมาเลยก็น่าจะเป็นคอนเซ็ปต์อนิเมะตลอดกาลคือทุกใบอะครับพูดง่ายๆเอาละครับก็จบไปแล้วสำหรับการ์ดชุด Foundation ว่าทำไมเราต้องเปิดหรือมันมีความคุ้มค่าแค่ไหนแต่อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับบางคนบอกว่ามีชุดเก่าอยู่แล้วไม่ต้องเปิดก็ได้เหมือนกันเพราะว่าส่วนใหญ่มันก็ reprint ครึ่งๆอ่ะแต่ว่าของใหม่มันก็มีนะครับอย่างที่บอกไปว่าก็ weight กันให้ดีว่าจะเปิดกันแค่ไหนหรือว่าจะซื้อเป็นใบๆดีกว่าก็ว่ากันไปโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันให้ดีเดี๋ยวเราจะพบกันในโอกาสหน้าซึ่งจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและอย่าลืมไปกดติดตามเพจของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phuket card ลาไปก่อนสวัสดีครับ